ท่านประธานในพิธีก็คือท่านเสรีทรงทรัพย์นะเจ้ารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ประธานในพิธีขึ้นบนเวทีนะเจ้าเพื่อจะรับกล่าวรายงาน จากท่านณัฐวังกาวันนายกเทศมนตรีตำบลสวนเขื่อนขอเรียนเชิญท่านประธานพร้อมท่านผู้เกียรติบนเวทีเจ้าและก็เรียนเชิญท่านณัฐวังกาวันตุยนะเจ้านายกเทศมนตรีตำบลสวนเขื่อนพร้อมทีมงานเจ้า เจ้าด้านหน้านี่ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการก่อนนะเจ้าที่เป็นหัวหน้าเนาะส่วนต่างๆนะเจ้า ซึ่งวันนี้นะเจ้าก็ได้รับเกียรติจากนะเจ้าท่านผู้มีเกียรติหลากหลายเนาะประวัติจะเป็นท่านเกษตรจังหวัดท่านท้องถิ่นนะเจ้าจังหวัดแพร่ท่านปลัดอาวุโสอำเภอเมืองนะเจ้าอ่าแล้วก็นายกสมาคมผู้นำสตรีจังหวัดแพร่นะเจ้าเนาะหลากหลายนะจากหลายภาคส่วนเจ้าก็ขอเรียนเชิญนะเจ้าท่านทีมงานนะเจ้าเนาะได้ขึ้นบนเวทีเจ้าลำดับต่อไปนี้นะเจ้าก็จะเป็นอาการ กล่าวรายงานนะเจ้าเนาะลำดับต่อไปนี้พระเจ้าจะ เรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลสวนเขื่อนนะเจ้าที่ท่านนายกณัฐวังกาวันท่านจะได้กล่าวนะเจ้าถึงวัตถุประสงค์ ของการจัดงานสงกรานต์วันลางสาดหวานและของดีเทศบาลตำบลสวนเขื่อนต่อท่านประธานในพิธีเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญเจ้า
ฮัลโหล test กับเรียน ท่านเสรีทรงทรัพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ประธานในพิธี ที่เคารพแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน หัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงพี่น้องท้องถิ่นท้องที่ทุกท่านครับ กับผมณัฐวังกาวันนายกเทศมนตรีตำบลสวนเขื่อน ในนามของฝ่ายจัดตลอดถึงผู้เข้าร่วมโครงการทุกครับ วันนี้เราพร้อมกันที่ สนามในงานลังสาดหวาน ต้องขอขอบคุณท่านเสรีนะครับท่านประธานในพิธีเนาะ ท่านได้รับมอบหมายจากท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณนะครับวันนี้ท่านนายกติดภารกิจนะครับก็ท่านเสรีก็ให้เกียรติเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็น ประธานในพิธีในการเปิดงานวันลางสาดและของดีสวนเขื่อน ปีที่แล้วประธานก็มาเนาะ ทั้งสอง นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ตามที่คณะกรรมการนโยบายการเที่ยวนะครับ ชาติได้กำหนดแผนพัฒนาการท่องเที่ยวขึ้นนะครับ วิสัยทัศน์ในการพัฒนาการขับเคลื่อน การท่องเที่ยวอย่างครอบคลุมและทั่วถึงภายในห้าปี ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นเป็นอุตสาหกรรมที่เน้นคุณค่า มีความสามารถ ในการปรับตัวเติบโตอย่างยั่งยืน นะครับในการพัฒนาของประเทศเราในการต้อนรับในการท่องเที่ยวนะครับสิ่งส่วนเขื่อนเฮาก็เป็นตำบล ที่มีต้นทุนในการท่องเที่ยวสูงไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวใน ในเชิงของ การเกษตรนะครับการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพ หรือการท่องเที่ยววิถีพุทธนะครับสิ่งต้นทุนในการท่องเที่ยวของตำบลสวนเขื่อนในสูงแต่ว่า ยังขาดความเข้าใจ ยังขาดการเข้าถึงของนักท่องเที่ยว เทศบาลบ่ได้ละทิ้ง นะครับในการ กระตุ้นการท่องเที่ยวกับชุมชนท้องถิ่น นะครับทุก เชิงบ่ว่าจะเป็นเชิงการเกษตรซึ่งการเกษตรของเขาก็มีผลผลิตทางการเกษตรบ่ว่าจะเป็นมังสาลองกอง ทุเรียนกาแฟ ชานะครับสาหร่ายเต๋านะครับซึ่งหลายๆตำบล นะครับก็มีแต่ว่าส่วนเกินเขามี นะครับการท่องเที่ยวเชิง ในเรื่องของ นิเวศนะครับส่วนเกินเขาติดอันดับในเรื่องของอากาศดีเป็นอันดับหกของประเทศ นะครับแล้วเป็น แหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้ตัวจังหวัดที่สุด ในบรรดาจังหวัดใกล้เคียง จังหวัดน่านถ้าท่านจะไปเอาแหล่งอากาศดีๆเนี่ยต้องเดินทางจากตัวเมืองน่านไปเป็นร้อยกิโล จังหวัดเชียงใหม่ก็เหมือนกันครับเกือบร้อย แต่จังหวัดแพร่เขามีที่นาคูหาครับเดินทางแค่สองห้ากิโลแล้วนะครับอันนี้คืออยากจะโปรโมทในเรื่องของนักท่องเที่ยวแต่ว่าจังหวัดแพร่เหมือนเหมือนเขาบอกให้รู้จักนะครับ วันนี้ก็เลยกำหนดกิจกรรมกันนะครับ ทางบริหารก็ได้นำเรียนไปทางภายสภาเนาะ บริหารในเรื่องของโครงการ เพื่อจะได้โปรโมทในการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแหล่งขยายในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรทางศาสตร์ลองกองซึ่งเขาก็จัดกันมาทุกปีนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ทุก เชิงนะครับบ่ว่าเกษตรก็ดีเชิงนิเวศก็ดีเชิงสุขภาพก็ดีวันนี้มีหมอพื้นบ้านมาด้วยนะครับ แล้วก็ทุเรียนตอนนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับของลุงเสาแม่ลัวนะครับเนาะถ้าผ่านล็อตนี้บ่มีแล้วครับต้องไปกินปีหน้าแล้วครับ นะครับเนาะอันนี้ก็คือในเรื่องของเชิงเกษตร แล้วเชิงวิถีพุทธก็ว่าจะเป็นวัดสวนเขื่อนวัดพิฆเนศวัดนาคูหาวัดอินแขวน นะครับถ้าจะมาท่องเที่ยววิถีพุทธหนึ่งวันเต็มๆครับในพื้นที่ของสวนเขื่อนนะครับก็เป็นการกระตุ้น แล้ววันนี้เขาก็เน้นในเรื่องของ แต่ละหมู่บ้านการนำของดีแต่ละหมู่บ้านออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการจับจ่าย ซื้อในสินค้าของดีของแต่ละตำบลแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการรับความร่วมมือจากบรรดาตัวแทนจากบริษัทรถยนต์นะครับมาร่วมเพื่อจะได้นำเสนอสินค้าสิ่งใหม่ๆให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเนาะกับผมในนามของคณะจัดงานนะครับขอขอบคุณท่านเสรีทรงรักษ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีและขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ ครับวันนี้ก็ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะครับก็ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและก็ เปิดงานลางสาดหวานลองกองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นลำดับต่อไปขอได้รับเกียรติเรียนเชิญครับ
ซื้อเหล็กไก่ร้านหมูซื้อเหล็กไก่ร้านหมู ถุงไป ซื้อของเล็ก ห้าสิบห้าสิบห้า
ครับก่อนอื่นก็ขอ
ร้อย
กราบสวัสดีนะครับ ท่านตอพงษ์
อะไรเงินดี
ทับทิมโตท่านท้องถิ่นจังหวัดแพร่นะครับที่ยืนข้างๆผมเป็นมาพร้อมคุณนายนะครับ
ครับ
แล้วก็กราบสวัสดีครับท่าน นายกเทศมนตรีนะครับ ของตำบลเฮาก็คือตำบลสวนเขื่อน ท่านณัฐ วังกาวันนะครับ อดีตเพิ่นเป็นหมอนะฮะตอนนี้เพิ่นเป็นนายกเทศมนตรีนะครับ แล้วก็ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านรองนายกทั้งสองนะครับ ซึ่งมีท่านร้อยตำรวจเอกสมฤทธิ์เขื่อนแก้ว แล้วก็ท่านธีรภพเขื่อนศรี นะฮะท่านรองเทศมนตรีทั้งสองท่านท่านปลัด ท่านสมาชิกสภา เทศมนตรี ของตำบลสวนเขื่อนนะครับ รวมถึงวันนี้ เขาก็ มี ท่านปลัดเทศบาล สวนเขื่อนท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ พี่น้องทุกหมู่ของตำบลสวนเขื่อน แล้วก็ท่านประธาน ผู้ปลูก หลังศาสตร์และก็รองกองตำบลสวนเขื่อนของเฮานะครับ รวมถึง วันนี้เรามีแขก นะครับ ที่มายืนอยู่บนเวทีบอกว่าจะเป็นท่านอมราพรมุ่งทอง นะครับ เป็นประธานสภาสตรีของจังหวัดแพร่ อ่าบอกว่า อ่าเป็น ท่านอัญชรี ปัญญากวาวนะครับ เป็นเกษตรจังหวัดแพร่นะฮะ ท่านชัดนภาคมอาวุธ ท่านผอศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร และเดี๋ยวผมจะให้ท่าน มาอู้น้อยหนึ่งในเรื่องของเขาจะพัฒนาอาชีพอันอย่างเพิ่มเติม ในตำบลสวนเขื่อนเฮา แล้วก็มีนักวิชาการ ผู้ใจเปิ้นก็คือคุณวิภาดาแสงซอย เปิ้นก็จะมาอู้เรื่อง ใครก็ว่าเขามีพืชปีละก็คือรองกองรังศาสตร์ต่อไปเขาจะต้องมีพืช หวันพืชเดือน ก็คือพริกดอกไม้ ขายพระธาตุจอแฮ พริกดอกไม้ขายในหมู่บ้าน นะครับโดยนักวิชาการท่านนี้อู้น้อยๆน้อยๆน้อยๆเพื่อจะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับหมู่เฮานะครับ วันนี้นะครับ ท่าน นายกอนุวัฒน์วงศ์หวันเนี่ยเป็นติดภารกิจอยู่เยอรมนีนะครับ เปิ้นก็ มอบให้ผมนะครับมาทำหน้าที่แทน ท่านนายก แล้วก็ เปิ้นก็ได้มอบปัจจัยให้ ให้ก็ว่าช่วยสนับสนุนงานผมก็กลับมาเนี่ยฝนตกนะฮะ อ่า ก็รู้สึกว่ามันจะไกลขึ้นมันจะหนาขึ้นนะท่านนัดวังกะวันนะ เบิดก็ไปเปิดพอก็แล้วกันว่าเปิดฮื้อมากี่ใบนะ อ่า อ่ารวมถึง ผมก็ขอกราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวสวนเขื่อนทุกหมู่บ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ท่านจะต้องมารวมตัวกันเพื่อปีหนึ่งได้มาจัดงาน
ชอบมันนิ่มนะ
อของดีของสวนเขื่อน
ตอนแรกนิ่มแต่ ได้
บอกว่าจะเป็นรังสาด
มือครับ
บอกว่าจะเป็นลองกอง
ตันเลย
ต่อไปเขาจะมีกาแฟ ต่อไปเขาจะมีไม้ดอก
ของมีประยุทธ์ด้วยของ
นะครับ เพื่อที่จะหาเงินเข้าหมู่บ้านของเขา
คนละอย่าง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่กับป่าไม้ จังหวัดแพร่ นะครับได้จับมือกันว่า เขาเนี่ยจะได้ คือคนมาแอวเมืองแพร่นักขึ้น ถึงวันเนี่ยเขามาแอวพื้นลาบ มาแอวในเวียงมาแอวจอแฮ แต่ ป่าในเมืองแพร่เนี่ยมีถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่ได้เงินจากป่าเลย ท่านนายกอนุวัฒน์กับท่านอภิชาติโตดิรกเวช ก็เลยจับมือกัน ขอป่า นาคูหา นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นป่านันทนาการ พ่อแม่พี่น้องตบมือครับดอกป่านี่เป็นป่าใหม่นะครับ ป่านันทนาการดีจะได ป่านันทนาการแปลว่าป่าเพื่อแอว เพื่อการท่องเที่ยว นะครับ กินเหล้าก็ได้ ขุดหน่อไม้ก็ได้ ย่าหยังก็ได้เพราะป่าไม้ อ่าเป็นคนบ้านบ้านเฮานี่ละ อ่าเขาแต่งตั้งมาแล้วจากกรมนะฮะ ป่าไม้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันหนึ่งป่าสงวนแห่งชาติอันนี้เขาแตะบ่ได้ สอง อ่าป่าอนุรักษ์เขาก็แตะบ่ได้ สาม ป่าที่ดูแลเรื่องสัตว์สัตว์ที่เป็นอยู่เขาก็ดูแลบ่ได้ แห่งป่าหนึ่งคือป่าชุมชน อันเนี้ยเป็นฮือเขาดูแลก็จริงแต่ เขาเอาอย่างออกบ่ได้ป่าชุมชนนะครับ แต่เขาได้ป่าใหม่คือป่านันทนาการ จะอยู่ตั้งเต่า ส่วนเขื่อนขึ้นไปเลยครับตำบลส่วนเขื่อนทั้งหมด ท่านนายกอนุวัฒน์ได้ออกแบบ น้ำตกแม่แขมใหม่นะครับออกแบบเรียบร้อยละท่านนัดวังกะวันหันละ เขาจะขุดแอ่งน้ำ เขาจะเพี้ยวศาลาของท่านที่แปลงไว้แล้วก็หลังคาหัว นะฮะ แท่งน้ำจะตาสีเฮือนะฮะแท่งน้ำสีกัน ที่อยู่หันเอาใจบ้านแม่แขมเอาใจวัดเอาใจอย่างต่างๆแล้วก็ เขาจะทำ สองข้างทางนั่นเป็นที่ขาย พืชผลทางการเกษตร เป็นทางเดินตั้งเต่าบ้านแม่แขมยาวไปจนถึง อ่า อะไรอย่างก็วัดวัดอินแขวน นะครับสามารถที่จะแค่กิ่งเดินได้เลย ตอนนี้ใจโดรโดนนะสำรวจละ เขาจะใจเงินถึงห้าล้านบาทในการปรับปรุง เส้นทางเส้นนี้แล้วก็ปรับปรุงน้ำตกแม่แขม ปรับปรุงน้ำตกนาคูหา ปรับปรุงทำผาสิง ทำผาสิงจะทำเป็นสกายวอล์ก อยู่ด้านหน้า ขึ้นไปหลังจากที่เขาเดินไปพอตุเจ้าตนหลวงแล้ว เขาก็สามารถที่จะขึ้นไป เอาถ่ายรูปเซลฟี่ที่หน้า ถ้ำผาสิง นะครับ อันนี้แผนออกแล้ว ได้อนุมัติแล้วนะครับก็คิดว่า จะเริ่มลงมือละเครื่องเครื่องกำลังจะเข้า เพราะฉะนั้นผมก็อยากที่จะให้ท่าน ได้เตรียมเนี่ยเตรียมตัว ปลูกพืชผลการเกษตรเพื่อจะขายที่น้ำตกแม่แคมนะครับ แล้วก็สนามแห่งนี้ด้านหน้านี่ผมก็อยากจะแนะนำให้ตุ๊บหัวออกเนี่ยนี่นะฮะเพื่อว่าท่านจะจัดกิจกรรมอย่างเวลาเขา เหลียวมาเลี้ยวรถจอดเข้าห้องน้ำห้องตาก่อนที่จะขึ้นไป เขาบอกปิดละขอบหัวนะท่านนายกนัดนะฮะ เขาจะทำเป็นสนามหลวงเลยต่อไปตอนนี้นี่นะฮะ แล้วก็ ต่อไปบ้านสวนเขื่อนเนี่ยนะครับ จะเป็นหมู่บ้านที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดแรกของเมืองแปร่ที่คนอย่าเอาเงินมาทาแผ่นดินนะครับ ก็คือว่าเขามีปานันทนาการ คนก็จะมาแอวแอวน้ำตก สองน้ำตกแล้วก็แอวถ้ำแอวพระเจ้าตนหลวง อ่าแล้วก็แอวถ้ำไอไอวัด อินแขวนนะครับแล้วจากนั้นมาเนี่ยบอกกลับมาแล้วนะ เขาก็จะไปออกทางต้นหนุนเลย เลี้ยวซ้ายก็ไปออกล่องกวางเลี้ยวขวาก็ออกเมืองน่าน เพราะฉะนั้นเส้นทางเนี่ยจะเป็นเส้นทาง เขาห้องว่าสายแหล่งท่องเที่ยว นะครับ ก็ผมก็ขอกลับมาที่ หมู่บ้านเฮาเฮาใหญ่ๆจะได้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เนี่ยก็จับมือกับเกษตรจังหวัดว่า ท่านเกษตรจังหวัดเนี่ยท่านเป็นคนเก่งนะครับท่านเป็นเพชรเม็ดหนึ่งมาจากพะเยานะฮะ ท่านดอกเตอรอัญชลีนี่นะครับเปิ้นก็จะมาปรับมาจัดระบบทางการเกษตรบ้านเฮา แล้วก็ ขอให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรมาลงในรายละเอียดนะครับ พืชตัวแรกเนี่ย ที่ท่านมีแล้วแต่มีปัญหา ก็คือ ลองกองหลังสาดส้มของบ้านนาแต่บ่เป็นหยังต่อไปให้เอาขี้เต่าใส่เข้าไป อ่าเขาขี้เต่าเนี่ยทำมือมันเป็นด่างแล้วมันจะหวานที่มันส้มเพราะมันเป็นกรด นะ ที่อื่นหวานหมดยกเว้นบ้านนา นะเขาอย่าปราบ ลองกองส้มบ้านบ้านบ้านนาคูหาให้ให้จบนะแล้วจากนั้นมาราคาก็จะเหมือนกัน อ่าท่านผอ ชัดนภา ช่วยอู้กำว่า มาเดียวเนี่ยเฮาอย่า ฮือพี่น้องสวนเขื่อนเนี่ยปลูกกาแฟ เพื่อที่จะหูดขายนี่นะ แล้วก็ปัญหาเรื่องมอดบ่มีเพราะว่าเพิ่นปลูกโดยวิธีบ่มีมอดเจิญครับผมคือเวลาน้อย พ่อแม่พี่น้องผมขอเวลาน้อยได้ก่อน อ่าถ้าได้ช่วยส่งเสียงหน่อยดู โอเคอ้าวอ้าวอ้าวชนะภา
เจ้าก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าเนาะก็คือ ก็ก่อนอื่นขอขอขอบคุณในส่วนของทางตีทางทางทางอบตนะเจ้าที่ว่า ทางเทศบาล <laughs> สุมาเจ้าทางเทศบาลนะฮะได้เชิญตรงตีสุดชุดของศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรแปเนาะชื่อเดิมของหมู่เจ้านะเจ้าก็คือ ศูนย์วิจัยพืชสวนแปบางคนห้องสั้นๆว่าพืชสวน ฮะฮะเจ้าก็ มีก็ในเรื่องของตรงที่ว่า ในเรื่องของบ้านเฮาเนาะที่มีชื่อเสียงปัจจุบันนี้ก็คือตอนเนี้ยเขาก็จะมีกาแฟที่เห็นเปิดเปิดตัวเปิดงานไปนะเจ้ามาแอลกาแฟบ้านนาคูหาเนาะตรงที่ฮัน ในส่วนของกาแฟเนี่ยตอนนี้ก็คือเราจะทำยังไงยกระดับกาแฟบ้านเฮานะเจ้าตอนนี้ก็เดิมนะเจ้าก็เขียนเสนอโครงการผ่าน จังหวัดไปแต่ไปตกที่กลุ่มจังหวัดในด่วนนี้เพราะว่าตอนนี้กาแฟบ้านเฮาบ่ใจกาแฟบ้านเฮาบ่ดีนะเจ้าดีเจ้าแต่ว่ายังในเรื่องของการจัดการในเรื่องของ หลายๆอย่างนะฮะคือเจ้าก็ตั้งใจนะฮะก็จะทำในส่วนของยกระดับกาแฟบ้านเฮาเพราะว่าเจ้าจะเขียนว่าเดิมเนี่ย มีสร้างอัตลักษณ์คือสร้างลักษณะเฉพาะของกาแฟบ้านนาคูหาของเฮานะเจ้าก็คงจะทำในพื้นที่ก็คงจะไปทำร่วมกันนะเจ้าเพราะว่าเจ้าทำคนเดียวก็ได้ ในส่วนของตรงตีพ่อแม่พี่น้องในแต่ละในในพื้นที่นะเจ้า โดยคงจะเริ่มตรงตีบ้านแม่ลัวก่อนแล้วก็ ชุดลงมาจากตรงที่ชุดของแม่ลัวแล้วลงมาบ้านอย่างก็ตีลุงสว่างอยู่ บ้านนาคูหาสุมาเจ้านะฮะตรงนั้นกับหมดหมดลงเยอะมากนะเจ้าแต่มันก็คือปัญหาทุกอย่างนะเจ้าก็คงจะได้ ก็คงแก้ก้อยแก้ไขกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องเนาะทำด้วยกันนะเจ้าเพราะว่าเจ้าทำคนเดียวก็ได้นะฮะ อ่าในเรื่องของการป้องกันกันจัดอ่ามอดนะเจ้าอ่าหนึ่งกาแฟก่อนหมูเฮาก็คือต้องเก็บกาแฟสุก แล้วก็บดีรูดสองในการมอดนะเจ้าตอนนี้เกิดจากที่หมูเฮา ทิ้งมันเนาะละเลยนะเจ้าแต่คราวนี้เจ้าจะขออนุญาตตรงที่ทำด้วยกันคือจับมันแล้วก็ต้องขออนุญาตทางป่าไม้กันเขาก็จะต้องมีการเผาทำลายทำเป็นทานพอเป็นทานแล้วเขาจะเอาไปใส่ต้มหลังต้นหลังสาดต้นหลังกองจะได้เพิ่มความหวานนะฮะตรงที่ในส่วนนั้นนะเจ้า แล้วก็ในส่วนของเรื่องของกาแฟนะฮะแล้วก็ในเรื่องแห่งเรื่องหนึ่งซึ่งได้รับการติดต่อจากตรงที่ทางธนาคารออมสินเปิ้นก็อยากจะตรงที่ว่าอยากจะสร้างมูลค่าเพิ่มของเปิ้นอยากจะมีนอกจากตรงที่หันเปิ้นจะมีในเรื่องของไม้ดอกนะเจ้าว่าจะ ปลูกดอกไม้จะมีปลูกดอกอย่างห้องเชิญอาจารย์วิหดาเจ้า
เจ้าเอ่อดอกไม้เนี่ยเจ้าไม้ประดับของเฮานี่เอ่อเฮาจะแจ้เป็นพืชเสริมนะเจ้าเฮาก็มีดอกหงเหินดอกเข้าพรรษานะเจ้าแล้วดอกปทุมมาเนาะ เอ่ออันนี้เป็นพืชหัวนะเจ้าปลูกครั้งเดียวนี่อ่าสามารถออกดอกได้หลายปีนะเจ้า ประมาณสามปีก็ขุดขึ้นมาเตือนนะเจ้าสามารถขายเป็นไม้ตัดดอก แล้วก็เป็นไม้กระถางได้นะเจ้า แล้วก็เอาไปไหว้พระเจ้า ตอนนี้ดอกไม้ไหว้พระของเฮานี่จะเอามาจากต่างจังหวัดเนาะ จากนี้ไปเราจะต้องปลูกดอกไม้เป็นในของในท้องถิ่นนะเจ้า ซึ่งพื้นที่นี้นี่เหมาะมากกับสำหรับดอกไม้หน้าฝนตอนนี้นะเจ้า แล้วก็ในอนาคตนี่เขาก็จะมีดอกดาหลาพันธุ์ใหม่ๆเจ้า ดาหลาตะกอนดอกใหญ่เนาะไม่ได้ขออนุญาตดอกน้อยลงเจ้าประมาณดอกกุหลาบนี่นะเจ้า ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์นะเจ้า ซึ่งก็เป็นพันธุ์แนะนำของกรมวิชาการเกษตรนะเจ้า แล้วก็เอ่อแหล่งที่เขาจะเอามานำลองได้ซื้อหมู่บ้านแรกก็คือบ้านนาคูหาก่อนนะเจ้า เพราะว่าเขาได้เอาไปดูพื้นที่แล้วนะเจ้าเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชชนิดนี้เนาะแถมน้อยก็เอาออกมาตั้งบ้านสวนเขื่อนตั้งหมู่ตั้งบ้านตั้งนอกนี่ตัวนะเจ้า ตอนนี้ศูนย์กำลังขยายหัวพันธุ์อยู่นะเจ้า ก็ใครสนใจก็เดี๋ยวต้องติดตามต่อไปนะเจ้าขอบคุณเจ้า
แล้วก็ประเด็นที่ทางท่านนายกเป็นเป็นห่วงตอนนี้ทุเรียนนะเจ้าเนาะบ้านเฮาในเรื่องของปัญหาในเรื่องของโรคไฟทอปโทราตอนนี้ในส่วนของเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าสังกัดในส่วนของกรมวิชาการเกษตรตอนนี้เขาก็จะมีหน่วยงานอยู่ทั่วประเทศเนาะดังนั้นเนี่ยพืชไหนที่ท่านสนใจหรือว่ามีปัญหาอย่างเขาพร้อมที่ว่าจะเอาเทคโนโลยีของจากที่จริงเป็นของชุดของกรมใหญ่และตอนนี้มีเอาไปใจตีจันทบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้เขาเป็นปัญหานะเจ้าก็ได้ตรงนี้เจ้าจะนำเรียนแล้วก็จะได้เอามาตรงตีแก้ปัญหาในของบ้านเฮาเจ้าขอบคุณเจ้า
พ่อแม่พี่น้องที่ผมกำเนี่ยคือดอกเข้าพรรษานะครับเขาอย่าพลิกที่บ้านสวนเขื่อนแล้วก็ไปเอาเงินที่พระธาตุเจ้าแหดีกว่าท่านนายกอ่าต่อไปบนพระธาตุเจ้าแหเนี่ยจะมีดอกนี้ตาอันน่ะที่ไปเอาไปทำบุญเขาจะเอาดอกพลาสติกจีละ เนาะปีหน้าเนี่ยพืชสวนจะมาจัดเนื้อดอกพลาสติกเขาบอกเอาละนี่แน่ เอาเป็นปีแรกนะปีหน้าพืชสวนจะมาเปลี่ยนดอกไม้ให้เป็นดอกไม้แต้นะ ครับ ว่าแม่พี่น้องขณะนี้ฝนกระตก ฝนตกเนี่ยเปิ้นบ่ใจหยังเปิ้นดีใจที่ว่าหมู่บ้านเฮาจะร่ำเลยจะรวยขึ้นแล้วปรบมือหน่อยดูพ่อแม่พี่น้อง ครับ สุดท้ายนี่ผมก็ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงานสังสารและก็ของดีของสวนเขื่อน ผมก็อยากที่จะให้ งานของท่านเนี่ยจันรงต่อไป ตามที่ผมว่าบ้านของท่านกำลังที่จะ เดินหน้าต่อไปมีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ของท่านนี่คือปากประตูของเมืองนะครับ แล้วก็ผมบัดนี้ผมก็ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ผมก็ขอเปิดงานอ่ารังสาดแล้วก็ลองกองหวาน ของดีสวนเขื่อนณบัดนี้ครับ
ลำดับต่อไปนะเจ้ากำเดียวพิธีเปิดนะเจ้าจะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ตีก้องสามกำนะเจ้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานในวันนี้เจ้านั่นก็คืองานวันลางสาดหวานและของดีตำบลสวนเขื่อนนะเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตเนาะ จัดสถานที่น้อยหนึ่งนะเจ้าเรียนเรียนเชิญท่านประธานเดินขึ้นไป ตั้งหน้านะเจ้าอยู่สองข้างเลยเนาะนะเจ้าอยู่สองข้างเลยนะเจ้า เจ้า เรียนเชิญท่านนายกนัดอยู่ตั้งลายให้หน่อยละ จากท่านเลยเนาะจากถ้าพร้อมแล้วนะเจ้าพิธีกรจะนับนะเจ้าเนาะห้าสี่สามสองหนึ่งท่านก็ตีเลยสามกำนะเจ้านะเจ้าณบัดนี้เนาะเขาจะมาร่วมกันเปิดนะเจ้าโครงการวันลางสาดหวานและของดีเทศบาลตำบลสวนเขื่อนขอเสียงปรบมือห้าสี่สามสองหนึ่งค่ะ เจ้าเปิดงานพร้อมกับน้ำมนต์พรมลงมา จุ่มเลยนะเจ้าเนาะในโอกาสนี้นะเจ้าตังเจ้าอบจแปดนะเจ้าก็จะมอบงบประมาณสนับสนุนให้กับเทศบาลตำบลสวนเขื่อนนะเจ้าเรียนเชิญท่านนายกณัฐวันกาวันนะเจ้าเป็นผู้รับมอบจากการเสรีทรงทรัพย์นะเจ้า แล้วก็กำเดียวมันจะถ่ายรูปตั้งหน้านิ่มกำ นะ เจ้าก็ต้องขอขอบคุณนะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแปร่ขอบคุณเนี่ยเจ้าท่านเสรีทรงทรัพย์ประธานในพิธีเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะร่วมพิธีเปิดเนาะเดี๋ยวเรากล้องเข้ามาตั้งไหนก่อนเอาโพเดียมเข้ามาตั้งไหนนะเจ้าเดี๋ยวท่านนายกนะเจ้าเทศมนตรีตำบลสวนเขื่อนจะมอบทุเรียนนะบ้านแม่ลัวทุเรียนลุงเสาเอาลองไปกินพอแล้วจะติดใจมอบขอบคุณท่านประธานนะเจ้าเนาะเอ่อขอเสียงปรบมือด้วยเจ้าขอบคุณท่านประธานด้วยท่านเสรีทรงทรัพย์นะเจ้าลองจิ้มทุเรียนบ้านแม่ลัวเป็นรุ่นสุดท้ายนะเจ้าดินแดนที่นี่นอกจากจะมีอาอากาศดีแล้วเนาะตั้งสวนเขื่อนตั้งนาคูหาตั้งแม่ลัวนะมีทุเรียนรสชาติดีด้วยเรียนเชิญยืนตั้งหน้าเลยเจ้าท่านนายก ท่านผู้มีเกียรติเจ้าขยับไปตั้งหน้ายืนถ่ายรูปด้วยกันแถวแรกประเสียงกับยืนสองแถวนะเจ้าอ่า นะเจ้าเนาะยืนซ่อนสองแถวเลยเจ้า